เรื่องชมรมสุดป่วนก๊วนสารพัดงาน ตอนที่หนึ่งสมาชิกใหม่กับภารกิจแรก
เช้าวันแรกของการเปิดภาคเรียนใหม่ ที่โรงเรียนมัธยมปลายเซรันนักเรียนเต็มไปด้วยพลัง และความตื่นเต้นยูตะคามิชิโร่นักเรียนมัธยมปลายปีสองกำลังเดินทอดน่องไปตามทางเดินของโรงเรียนเขามีท่าทางเบื่อหน่าย และพยายามหลีกเลี่ยงการถูกดึงเข้าสู่กิจกรรมใดๆ ขณะที่ยูตะเดินผ่านบอร์ดชมรมต่างๆ เขาถูกครูที่ปรึกษาดักไว้ครูแนะนำ หรือบังคับ ให้ยูตะเข้าร่วมชมรมสารพัดงานเพื่อให้เขาสะสมหน่วยกิจกรรมให้ครบตามที่โรงเรียนกำหนดยูตะพยายามปฏิเสธด้วยเหตุผลสารพัดแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเข้าชมรมเพราะครูไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆยูตะเดินไปที่ห้องชมรมสารพัดงานซึ่งตั้งอยู่ในมุมเงียบสงบของโรงเรียนเมื่อเปิดประตูเข้าไปเขาพบกับฮารุกะซาโต้ประธานชมรมที่สดใส และกระตือรือร้นฮารุกะต้อนรับยูตะด้วยรอยยิ้มกว้างและพยายามชวนเขาพูดคุยเกี่ยวกับงานชมรมแต่ยูตะกลับตอบด้วยท่าทางเฉื่อยชาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ หลังจากนั้นยูตะได้พบกับสมาชิกคนอื่นๆ ที่อยู่ในห้องชมรมเคนตะทาคาฮาชินักเรียนผู้เงียบขรึม และจริงจังกำลังนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยความมุ่งมั่นมิซากิ อายาเสะศิลปินขี้อายกำลังนั่งวาดรูปเงียบๆในมุมห้องและโซสุเกะ นากามูระนักเรียนใจดีที่กำลังจัดเตรียมเครื่องดื่มให้กับทุกคนในห้อง ฮารุกะยิ้มแย้มแจ่มใส และรีบแจ้งให้ยูตะทราบว่าในวันรุ่งขึ้นชมรมสารพัดงานจะต้องรับผิดชอบในการจัดงานต้อนรับนักเรียนใหม่ ที่ห้องประชุมใหญ่ของโรงเรียน เธอบอกว่านี่เป็นงานสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จลุล่วงเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักเรียนใหม่ ยูตะฟังด้วยสีหน้าเซ็งๆและถามว่าทำไมต้องเป็นชมรมนี้ที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างฮารุกะอธิบายว่าเพราะชมรมสารพัดงานคือชมรมที่พร้อมจะช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับทุกคนในโรงเรียนและมันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชมรมเป็นที่รู้จักยูตะถอนหายใจและยอมรับภารกิจด้วยความไม่เต็มใจ เมื่อการเตรียมงานเริ่มขึ้นยูตะถูกมอบหมายให้จัดการป้ายต้อนรับนักเรียนใหม่ ที่ต้องแขวนไว้หน้าห้องประชุมใหญ่ ยูตะคิดว่าน่าจะเป็นงานง่ายๆและลงมือทำ โดยไม่ค่อยสนใจรายละเอียดเขาพยายามติดป้ายแต่สายเชือกพันกันยุ่งเหยิงทำให้ป้ายไม่สามารถแขวนขึ้นได้อย่างถูกต้อง ขณะที่ยูตะกำลังหงุดหงิดกับป้ายฮารุกะที่คอยดูแลการจัดงานก็เดินเข้ามาช่วยและพยายามสั่งการให้ทุกคนทำงานของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ แต่การที่ฮารุกะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงทำให้บางครั้งเธอกดดันเพื่อนๆโดยไม่รู้ตัวซึ่งยิ่งทำให้ยูตะเครียดมากขึ้น ขณะเดียวกันเคนตะกำลังตั้งค่าระบบเสียงในห้องประชุมแต่ก็เจอปัญหาเทคนิคที่ทำให้เสียงไม่ออกเขาพยายามแก้ไขปัญหาด้วยการแกะระบบเครื่องเสียงออกมาซ่อมแซม ส่วนมิซากิที่ต้องตกแต่งเวทีด้วยดอกไม้และแบนเนอร์ก็เริ่มรู้สึกกดดันจากความคาดหวังของฮารุกะจนมือไม้สั่นและทำงานผิดพลาดไปบ้าง โซซุเกะเห็นสถานการณ์เริ่มตึงเครียดจึงพยายามคลายความกดดันด้วยการเตรียมขนม และชงชาสดชื่นให้กับทุกคนแต่ดูเหมือนจะไม่สามารถลดความวุ่นวายที่เกิดขึ้นได้ แม้สถานการณ์จะดูเหมือนกำลังจะล่มแต่ในที่สุดยูตะก็ตัดสินใจลุกขึ้นมาช่วยอย่างจริงจังเขาใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าช่วยฮารุกะจัดการป้ายที่พันกันจนแขวนได้สำเร็จเคนตะสามารถซ่อมระบบเสียงได้ในนาทีสุดท้ายด้วยการใช้ความรู้ด้านเทคนิคของเขาส่วนมิซากิที่เริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นเพราะได้รับกำลังใจจากโซซุเกะก็สามารถตกแต่งเวทีได้อย่างสวยงาม งานต้อนรับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนักเรียนใหม่ทุกคนประทับใจ ในความพยายามของชมรมสารพัดงานแม้จะมีเหตุการณ์วุ่นวายเล็กๆน้อยๆแต่ในท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้สมาชิกชมรมได้รู้จักกันและกันมากขึ้นและสร้างความผูกพันในแบบที่ไม่คาดคิด ในช่วงท้ายของตอนยูตะกำลังนั่งพักหลังจากงานจบลงโดยมีฮารุกะเคนตะมิซากิ และโซซุเกะ นั่งอยู่รอบๆพวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานยูตะที่ตอนแรกคิดว่าการอยู่ในชมรมนี้เป็นเรื่องน่าเบื่อเริ่มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิด ตอนจบลงด้วยบทพูดของยูตะที่พูดกับตัวเองว่าบางทีการอยู่ในชมรมนี้ก็ไม่แย่นัก พร้อมกับภาพรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเขา